สวัสดีค่ะ พบกับพี่นัทเช่นเคยค่ะกับช่วง Daily English ใครๆก็พูดได้ค่ะ เมื่อวานนี้นะคะสอนคำว่า throw ที่แปลว่าโยนใช่ไหมคะ แต่พอสลับตัวอักษรทั้ง 5 ตัวพี่ก็เลยได้อีกคำศัพท์หนึ่งนั่นก็คือคำว่า worth worth W O R T H worth ที่แปลว่าคุณค่าหรือว่ามูลค่านั่นเองค่ะ เคยได้ยินใช่ไหมคะสโลแกนที่ว่า you're worth it You're worth it ถ้าถอดความหมายแปลว่าคุณค่าที่คุณคู่ควรนั่นเองค่ะ แต่นอกจากประโยคนี้แล้วนะคะคำว่า worth ยังสามารถใช้กับประโยคอื่น ๆ ได้อีกด้วยค่ะ ยกตัวอย่างถ้าเวลาเราไปช้อปปิ้งนะคะ แล้วเราจะบอกว่ากระเป๋าใบนี้มีมูลค่าเท่าไหร่ใช่ไหมคะ เราสามารถพูดได้ว่า This bag is worth $2,000. This bag is worth $2,000 แปลว่ากระเป๋าใบนี้มีมูลค่าถึง 2,000 ดอลลาร์ค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ถ้าเกิดเราจะพูดเป็นการให้กำลังใจตัวเองว่าฉันรู้จักคุณค่าของตัวเอง เราก็จะพูดว่า I know my worth. I know my worth แปลว่าฉันรู้จักคุณค่าของตัวเองค่ะคำว่า worth นอกจากจะเป็น noun หรือว่าคำนามแล้วนะคะ ยังเป็น adjective หรือว่าคำคุณศัพท์ได้เหมือนกันค่ะ ซึ่งก็แปลว่าอะไรที่มีคุณค่านั่นเองค่ะ ซึ่งถ้ายกตัวอย่างนะคะ สมมุติว่าเพื่อนของเรากำลังร้องไห้เสียใจกับคนที่ไม่ดีกับเขานะคะ แล้วเราจะพูดเป็นการให้กำลังใจเขานะคะ เราก็สามารถพูดได้ว่า He's not worth your tears. He's not worth your tears แปลว่าเขาไม่มีค่าพอสำหรับน้ำตาของเราค่ะ และตอนนี้ก็รู้แล้วนะคะว่าคำว่า worth แปลว่าคุณค่าหรือว่ามูลค่า ซึ่งก็ได้นำเสนอไปแล้วนะคะ ว่าสามารถใช้กับประโยคไหนได้บ้างค่ะ ง่ายๆเลยใช่ไหมคะ ยังไงก็ลองไปใช้กันดูค่ะ และทั้งหมดนี้ค่ะก็คือ Daily English ใครๆก็พูดได้ประจำวันนี้ค่ะ ติดตามได้ทุกวันในรายการห้องข่าวเยาวชน หรือจะดูย้อนหลังผ่าน youtube.com search คำว่า Daily English ใครๆก็พูดได้ก็เจอทันทีค่ะสำหรับวันนี้พี่นัทลาไปก่อน สวัสดีค่ะ